หน้าฝนนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องของเครื่องปลูก หลายคนคิดค้นสูตรเครื่องปลูกมาเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็หาสูตรที่ตรงตามกับจริตตัวเองแล้วก็ เครื่องปลูกที่อยู่ประจำณ ถิ่นที่เราอยู่ ของใช้บางอย่างนะครับ เราต้องสั่งออนไลน์ หายากหน่อย อาจจะต้องลงทุนเนาะ แต่ ปัญหาสิ่งที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของ ต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นวันนี้พี่เล่ก็เลยอยากจะมาบอกว่า เรามาปรับใช้เครื่องปลูกที่เรามีอยู่แล้วให้มันเหมาะกับ สภาพอากาศในแต่ละฤดูดีกว่า อ่ะ ลองดู let's go อย่างแรกเลยครับ แค่เรา เข้าใจว่าธรรมชาติของเครื่องปลูกเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรเท่านั้นเองอ่ะง่ายๆเลยมะพร้าวสับใช่ไหมครับมะพร้าวสับก็มีทั้งสับเล็กสับละเอียดสับหยาบอ่า เล็กก็สำหรับไม้ต้นเล็กๆนะครับ หยาบก็ไม้ที่ใหญ่แล้วอ่ะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นหยาบนะหยาบหรือไซส์กลางก็ได้เพราะถ้าไซส์ใหญ่จริงๆเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นคัดแบบนี้อันนี้น่าจะผสมกันแล้วล่ะเนาะ ไซส์ของมะพร้าวสับก็ดูตามของชนิดไม้ที่เราปลูก ส่วนหน้าที่หลักๆเลยก็คือเก็บความชุ่มชื้นนะฮะเก็บความชื้นดังนั้นหน้าฝนเป็นยังไงครับ อา อากาศชื้นความชื้นสูง เราก็แค่ลดปริมาณมะพร้าวสับเท่านั้นเอง แล้วอะไรล่ะที่ช่วยในการ ผสมผสานทำให้เครื่องปลูกสมบูรณ์ขึ้นโดยที่ปริมาณ เครื่องปลูกยังคงเท่าเดิมอยู่ นั่นก็คือพี่เล่เลือกใช้ถ่านครับ ถ่านมาช่วย สูตรก็ถ้าช่วงหน้าฝนก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย ครึ่งครึ่งเลยเครื่องปลูก ที่เป็นมะพร้าวสับครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ่านครึ่งหนึ่งเลย นี่เลยครับเท่านี้เอง ส่วนถ้าในช่วงปกตินะครับช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝน เนาะพี่เลจะใช้มะพร้าวสับเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแล้วก็ใช้เป็น ถ่าน นะครับสักยี่สิบ ส่วนบ้านใครไม่มีถ่านหาถ่านยากพี่เลแนะนำให้ใช้โฟมนะครับโฟม ที่ แถมมากับเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ หรือว่าไปหาเศษโฟมที่ไหนก็ได้ครับมาทำเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเท่านี้เองมาผสม ใครมีงบ นะครับใช้ หินภูเขาไฟได้ก็จะดีขึ้นนะครับใครมีงบมากอีกก็เป็นพวกเพอร์ไลท์ นะครับใช้ได้ใช้ได้ ถามว่าทำไม พวกนี้ ถึงฮิตกันช่วงกระแสไม้ด่างแรงๆอ่าเหตุผลเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยโควิดมาใช่ไหมครับ เเราก็ นิยม ปลูกไม้ฟอกอากาศเห็นว่าอ่ะอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรดังนั้น คนที่เขาไม่มีสวนคนที่เขาไม่มีพื้นที่คนที่เขาอยู่ตามคอนโด เขาต้องใช้เครื่องปลูกที่สะอาดครับเขาต้องใช้เครื่องปลูกที่ สะดวกรวดเร็ว เนาะดังนั้นพวกเพอร์ไลท์พวกหินภูเขาไฟหรืออะไรที่ที่มันสะอาดกว่าดินนะครับกว่าดินกว่ามะพร้าวสับที่จะต้องมา ล้างเอาสารแทนนินออกเนี่ย พวกนั้น มันสะดวกกว่าหรือแม้กระทั่งดินสำเร็จรูปนะครับที่เขาปรุงมาแล้วนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเครื่องปลูกเหล่านี้ จึงเกิดขึ้นมาแล้วก็ จากคนที่ไม่รู้จักอ่ะก็พอเข้าวงการไม้ด่างก็มารู้จักนะแต่ว่าถามว่าคนที่เขาทำเป็นอาชีพจริงๆคนที่เขา ปลูกเป็นสวนนะครับปลูกเป็น พื้นที่ขนาดเยอะๆเขาเขาเขาไม่สามารถลงทุนเอาเครื่องปลูกแพงๆอย่างนี้มาได้ถามว่าดีไหมมันก็ดีนั่นแหละครับมันก็สะอาดแต่ปัญหาคือคอสสูงต้นทุนสูงอ่ะโอเคครับวันนี้พี่เลก็เลยอยากจะมา ใช้ไอเดียของที่มีอยู่แล้วให้ปรับเข้ากับสถานการณ์ช่วงหน้าฝนเห็นไหมล่ะครับเนี่ย พี่เลคุยไปฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับมืดครึ้ม อ่ะโอเคถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เป็นกำลังใจง่ายๆให้กับพี่จเรรีแลกซ์โดยการเม้นข้อความทักทายกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีหน้าฝนครับ